สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car สิ้นสุดการรอคอยนะครับ กว่าจะเก็บงานเสร็จ กว่าจะสปาเสร็จ ใช้เวลาหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากฝนฟ้าอากาศช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ อยากจะนำเสนอนะครับ รถดีๆ คัดพิเศษ สภาพหนึ่งในพันเลยก็ว่าได้นะครับผมหาค่อนข้างยากนะครับ สภาพดีๆ แบบนี้นะครับ รถผู้บริหารอดีตค่าตัว หนึ่งจุดหก ล้านบาท ปัจจุบันเหลือราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้สัมผัสรถหรูแบรนด์จาก Toyota คันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับ TOYOTA CAMRY ปี สองพันเจ็ด ตัวท็อปสุด สองจุดสี่ ตัว V นะครับ สองจุดสี่ ตัว V สภาพ หนึ่งในพันทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม เจ้าของเดิมเป็นคุณอาที่เป็นคุณอาของเพื่อนผมเองที่รู้จักบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม แกเป็นเจ้าของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อว่าลิ้มเหล่าโง่นะครับผม ชื่อดังนะครับ มีหลายสาขานะครับผม นี่นะฮะ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ใครที่เห็น teaser ก่อนหน้านี้ไปแล้วตอนที่เราถอดซักถอดฟอกนะครับ น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าภายในบอดี้เป็นแบบไหนนะครับผม คันนี้เก็บงานไปหลายหมื่นบาทนะครับผม เก็บทั้งช่วงล่าง เก็บสีใหม่รอบคันนะครับผมพร้อมขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็เก็บงานภายในพวกงานเบาะต่างๆ ไปให้นะครับผม ออปชั่น สองจุดสี่ ตัว V ดียังไงนะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน มีม่านหลังแบบไฟฟ้า มีม่านด้านข้างแบบดึงนะครับผม กระจกสี่บานเป็นแบบออโต้นะครับผม กระจกสี่บานเป็นแบบออโต้ มีแอร์ด้านหลังนะครับผม และกุญแจเป็น keyless นะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับผม <coughs> ขอโทษนะครับ กุญแจเป็น keyless สองดอกนะครับ นี่นะฮะ เหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไขนะครับ ใส่กระเป๋าเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ Camry มีออปชันอะไรบ้างครับ มีไฟด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ มีไฟด้านหลัง มีม่านแบบไฟฟ้า ที่พักแขนที่พักอันนี้นะครับ มีที่วางแขนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีแอร์นะครับ เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอน และก็เบาะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะ สามารถแบบเลื่อนได้ถ้าเป็นผู้บริหารนะครับ ถ้าถ้านั่งแบบตัวยาวๆนะครับ สามารถนั่งแบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็คันนี้ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานด้วยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโล หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลแท้ๆนะครับ นี่นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลแท้ๆ ยังเข้าศูนย์อยู่บริการตลอดนะครับ นี่นะฮะ เข้าศูนย์ไปเมื่อเข้าศูนย์ล่าสุดไปเมื่อพฤษภานะครับผม พวงมาลัยมี multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้ ลดอุณหภูมิได้จากพวงมาลัยนะครับผม มี cruise control เบาะแยกซ้ายขวาสามารถปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะครับผมนี่นะฮะ และแอร์นะครับเป็นแบบดิจิตอลสามารถแยกซ้ายขวาอุณหภูมิได้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับผม นี่นะฮะ ออปชั่นมีแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับ Camry นะครับ รถรุ่นใหม่ปัจจุบันราคาล้านกว่าบาทยังออปชั่นไม่เยอะขนาดนี้เลยนะครับ บางยี่ห้อยังออปชั่นไม่เยอะขนาดนี้เลย แล้วก็มี parking sensor ก็คือเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เบาะคนขับปรับ memory ได้สองนะครับ ปรับ memory ได้ สอง คนนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีหรือหลายหมื่นกิโลนะครับผมสิ่งที่เราทำไปนะครับที่เราเก็บไปมีงานช่วงล่างมากกว่า หมื่น บาทนะครับสีมากกว่า สองหมื่น บาทนะครับสีทำไปมากกว่า สองหมื่น บาทและงานภายในไปอีก หกพัน กว่าบาทนะครับผมงานภายในพวกงานเบาะที่มีรอยชำรุดมีรอยแตกลายงาแผงประตูที่มีรอยถลอกเราจัดการทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับใครที่เห็นคลิป teaser ของเราไปก่อนหน้านี้นะครับที่วันนั้นพาชมห้องเครื่องที่มันสกปรกแล้วตรงนี้มันจะดำๆนะฮะ มันจะดำๆเดิมๆนะครับไปย้อนดูคลิปได้นะครับไปย้อนดูไลฟ์ได้นะครับนี่นะฮะวันนี้สะอาดแล้วนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนฝานะครับเป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนฝานะครับแต่เราล้างแบบสะอาดนะครับลองดูนะครับลองไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับวันนี้สะอาดขนาดนี้ลองดูนะครับ ว่าเราทำเก็บงานดีขนาดไหนนะครับเก็บงานถึงขนาดไหนนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยังไม่ต้องถ่ายนะครับยังสามารถใช้งานได้เลยนะครับเอาไปสามารถใช้งานได้เลยรถมือสองซื้อไปใช้งานไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับผมภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Camry นะครับตามสไตล์ Camry ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าจะสบายแค่ไหนนะครับผมกระจกเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับผมออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนและราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับกับคุณภาพแบบนี้กับการเก็บงานให้แบบนี้รถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้ประวัติดีเข้าศูนย์บริการตลอดแบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับ รู้ที่มาที่ไปของรถคันนี้แน่นอนนะครับบิลเข้าศูนย์นะครับ บิลเข้าศูนย์ต่างๆยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องระบบแอร์ คุณอาเพิ่งทำแอร์ไปเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับแต่แอร์เนี่ยทำข้างนอกนะครับเนื่องจากถ้าทำในศูนย์นะต้องโดน สามสี่หมื่นบาทแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรทั่วไปแก service ในศูนย์นะครับผมนี่นะฮะบิลในศูนย์ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ กระป๋องสีตั้งแต่ที่มานะครับยังอยู่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับรถอดีตค่าตัวหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทวันนี้ขายให้ในราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทและเก็บงานแบบนี้นะครับเก็บงานแบบถึงถึงรถสภาพดีๆแบบนี้ผมไม่รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR หรือลูกค้าที่จะซื้อไปใช้งานใหม่คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าแต่เป็นผมผมมองว่าโคตรคุ้มโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาราคาในตลาดวันนั้นเราเปิดดูให้แล้วนะครับถ้าย้อนกลับไปดูในไลฟ์มีตั้งแต่แสนไปปลายยัน สองแสนแปด สองแสนเก้า มีคนขายนะครับรุ่นนี้สเปคนี้นะครับของเราดีที่สุดหรือเปล่าเราไม่รู้แต่อยากให้มาพิสูจน์นะครับแต่ของเรา ผมเชื่อว่า ติดหนึ่งในห้าของตลาดแน่นอน ติดหนึ่งในห้าของตลาดแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ติดหนึ่งในห้าของตลาดแน่นอนนะครับผมใน range ราคาเดียวกันติดหนึ่งในห้าแน่นอนกล้าการันตีครับเพราะว่าได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้เรารื้อทุกซอกทุกมุมเก็บงานถึงๆแบบนี้นะครับผมยังไงดูรถไม่เป็นผมแนะนำขอคลิปเราไปเอาไปให้เพื่อนให้ช่างช่วยดูได้เลยนะครับผมซื้อรถมือสองซื้อไปใช้งานอย่าซื้อไปซ่อมบางคนบอกว่าประมูลจบแค่แสนต้นๆคุณลองดูนะครับแสนต้นๆทำสีใหม่ทำช่วงล่างใหม่เก็บนู่นเก็บนี่ใหม่จะโดนไปอีกสักเท่าไหร่บางครั้งเสียเงินแค่นี้ให้กำไรผมบ้างก็ได้เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้แต่กำไรเราก็ไม่ได้บวกอะไรมากมายดีกว่าเป็นการเสียเวลาในการไปเก็บเองนะครับดีกว่าการเสียเวลาในการไปเก็บเองหรือถ้าใครชอบรถประมูลหรือชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นก็ได้นะครับรถประมูลไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่บางอย่างนะครับ มันก็ช้ำนะครับแต่ของเราได้มือเดียวป้ายแดงออกห้างแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแคมรี่มือเดียวนะครับหาค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่ก็จะผ่านเป็นมือสองมือสามผ่านกันไปหลายๆมือแล้วครับแต่คันนี้มือเดียวป้ายแดงจริงๆและที่สำคัญบ้านคุณอาอยู่ใกล้ๆร้านผมด้วยนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับผมซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับผมยังมีประกันชั้นสามบวกให้ถึงมีนาปีหน้าด้วยนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่แค่ซื้อเติมน้ำมันขับเอากลับไปใช้งานแบบมีความสุขได้เลยวันนี้น้องเก็บงานมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนำมาเสนอนะครับผมพี่ๆที่อยากสัมผัสความเป็น รถ luxury นะครับแบรนด์จาก Toyota ระดับแบบ Camry นะครับอดีตค่าตัวล้านหกเราอาจจะไม่มีสตุ้งสตังถึงล้านหกแต่วันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทให้พี่ๆได้สัมผัสถึงความนุ่มนะครับผมความนุ่มนวลนะครับการใช้งานที่ดีนะครับผม Camry เป็นรถที่อึดถึกทนด้วยนะครับผมไม่จุกจิกนะครับ Toyota รู้กันดีนะครับอึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับอะไหล่ก็ไม่ได้แพงนะครับเก็บงานมาให้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมซื้อ พาคนเฒ่าคนแก่หาหมอนะครับซื้อให้ลูกให้หลานนั่งเนี่ยถือว่านิ่มมากเลยนะครับยิ่งแบบคนเฒ่าคนแก่แบบขับขี่ไปเสาร์อาทิตย์ไปทำบุญไหว้พระขับปลาไปหาหมอไม่สะทกสะเทือนนะครับผมนี่จริงๆนะครับแคมรี่นุ่มมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเราจะได้หารถดีๆแบบนี้มาบริการพี่ๆ เอฟ ซี ต่อไปและพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถดีๆจากร้านเรานะครับฝากกันไว้ด้วยครับกับ TOYOTA CAMRY มือเดียวป้ายแดงออกห้างผมให้สภาพหนึ่งในพันเลยตัว สองจุดสี่ ตัว V ตัวท็อปสุดปี สองพันเจ็ด นะครับเข้าศูนย์บริการตลอดบอดี้เนียนๆหน้าเดิมท้ายเดิมทุกอย่าง perfect หมดนะครับพร้อมใช้งานขอบคุณครับ